ไฮไลท์วันนี้นะคะนำอีซูซุ มิวเอ็กซ์ 3.0 เข้าใหม่ปี 16.17 คันนี้รถไมล์ 80,000 กิโล รถมือเดียวนะคะ สีบรอนซ์เงินเข้าใหม่เมื่อสักครู่นี้นะพี่นะ 659,000 บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 บาทตลอดสัญญาเลยพี่ ได้เป็นเจ้าของรถ PPV 7 ที่นั่งแบรนด์หลักรุ่นนิยมนะคะ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ นะคันนี้ 3.0 เข้าใหม่ไมล์ 80,000 เท่านั้นนะพี่นะ สภาพเดิมโรงงานหน้าหลังเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ไม่เคยชนหนักค่ะพี่ รับประกันโครงสร้าง 100% เลยค่ะ คันนี้นะคะ 659,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะพี่ดอกเบี้ยถูกๆนะคะ ซื้อสดก็ได้จัดแนนก็ได้เลยนะพี่นะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ กดติดตามนะ คลิปนี้เลยห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยพี่ก่อนที่จะไม่ทัน มาไวไปไวแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าเอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเอมมี่ยืนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะ ก็ต้องเจอรถกันสวยๆค่ะพี่ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ 1 คันที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ คันนี้เลยค่ะนะคะเป็นเจ้า Isuzu Mu X 3.0 ขับ 2 นะคะ ตัวท็อปนะคะ ตัวรถปี 2016.17 ไมล์ 80,000 กิโลค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่ที่เพชรยนต์วันนี้เลยนะคะพี่ ตัวนี้นะคะ ราคา 659,000 บาท ผ่อน 11,000 กว่าบาทต่อเดือนตลอดสัญญาค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ rate นี้นะพี่นะสำหรับท่านใดนะคะตามหานะคะรถ PPV 7 ที่นั่ง รุ่นนี้อยู่นะคะ Mu X 3.0 คันนี้เลยไมล์น้อยสภาพสวยโครงสร้างเดิม ที่ลูกค้าเห็นอยู่ด้านหน้านี้คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะที่เพิ่งมาถึงเพชรยนต์ ยังไม่ทำการปรับสภาพ ยังไม่ได้เก็บงานค่ะพี่เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะคะ สภาพตัวนี้นี่คือก่อนปรับสภาพก่อนเก็บงานนะพี่นะ เดี๋ยวเราเก็บงานทำสปานะคะ ให้รอบคันเลยรับประกันว่าสวยงามแน่นอนค่ะพี่นะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ทักมาได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ ID Line นะคะกับเบอร์โทรให้ชัดเจนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะพี่สำหรับด้านหน้า นี่เลยนะ ไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะพี่ โคมไฟเดิมๆโรงงานสภาพสวยๆเลยค่ะนะคะไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะ สภาพสวยเลยนะแล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะพี่นะกระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยหมองนะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนัก ไม่ทรุดโทรมไม่เหลืองนะพี่นะ ตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานนะคะตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานพร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะพี่ ป้ายทะเบียน 6กไก่กไก่ 6125 กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ตัวรถสีบรอนซ์เงินพี่สีเดิมโรงงานเลยนะคะไม่เคยกลับสีไม่เคยสาดสีมาสภาพสวยนะคะสีสวยนะพี่นะเดี๋ยวขัดสีเก็บงานให้รับประกันเลยพี่สวยกว่านี้อีกแน่นอน สำหรับคันนี้นะคะตัวล้อแม็กนะเป็นแม็กอลลอยเดิมติดรถนะคะแม็กขอบ18นะคะได้เป็นตัวยางไฟต้อนปี 2023 ค่ะพี่นะยางไฟต้อนปี 2023 แม็กขอบ 18 ซุ้มล้อด้านในนี่เลยค่ะพี่สภาพดีเลยนะไม่มีรอยสนิมไม่เคยชนหนังตัวโครงสร้างหลักด้านในนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันหน่อยค่ะพี่นะด้านใน นี่เลยขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้กับ FC ทุกท่านได้ดูเลขไมล์กัน นี่ค่ะพี่หน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอลค่ะนะคะไมล์ 85,221 กิโลค่ะพี่ไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะไมล์ไม่มีการกอกันกลับมานะคะไมล์เดิมโรงงานนะ สภาพดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอค่ะพี่ได้เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนจากทางโรงงานค่ะมีตัว Navigator นะคะระบบนำทางแม่นยำตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะพี่ นะตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 3.0 ขับ 2 นะคะคันนี้ นี่เลยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะพี่คันนี้สภาพดีเลยนะ รถมาใหม่นะคะลูกค้าได้ดูสภาพรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้เก็บงานนะคะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเบาะนี่เดี๋ยวเอมมี่ทำสปาเบาะให้นะคะเบาะเดี๋ยวเอมมี่สปาเบาะให้รอบคันเลยทั้งภายนอกภายในนะคะไม่ต้องห่วง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังค่ะพี่3ก้าน multifunction นะคะมีตัว cruise control แล้วก็ paddle shift ให้เรียบร้อยสำหรับ 3.0 นะคะ ตัวโครงสร้างนะคะพี่รอยน็อตนะคะขอบประตูพวกนี้น็อตเดิมโรงงานสภาพสวยเลยค่ะนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะเม็ดอาร์คเรียงสวยสภาพเดิมๆ คันนี้นะคะฟรีดาวน์นะผ่อนประมาณ 11,000 ค่ะพี่ได้เป็นเจ้าของนะคะมีอีซูซุ มิวเอ็กซ์ ด้านหลังมีจอกลางให้เรียบร้อยค่ะพี่นะคะมีจอกลางให้ดูทีวีดู YouTube ได้หมดเลยค่ะพี่เดินทางไกลๆต่างจังหวัดมีลูกมีเด็กนะคะ สบายๆนะเหมาะกับเป็นรถครอบครัว7ที่นั่ง นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะมีตัวที่เสียบปลั๊กไฟบ้านนะคะแล้วก็ที่เสียบ USB อีก2ตำแหน่ง ฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 บาทตลอดสัญญานะคะฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 บาทตลอดสัญญานะเดี๋ยวเปิดไฟท้ายให้ดู ปึ๊บ มาลองชมรถมาลองขับได้เลยค่ะพี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะมาลองชมลองขับได้เลยนะนี่ ไฟท้ายโครมเดิม คิ้วโครเมียมด้านหลังนะคะโครเมียมแท้ ไม่ลอกไม่ขึ้นสนิมไม่ดำนะคะ กล้องถอยโรงงาน นี่เลยค่ะนะคะ เบาะด้านหลังพับได้ปุ๊บพับไปเลยง่ายๆเลยค่ะพี่แค่ดึงเส้นตรงนี้ ดึงพับไปปุ๊บจบ นะคะตัวโครงสร้างนะคะ พวกรอยน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะน็อตเดิมๆโรงงานทั้งสองฝั่งตัวเม็ดอาร์คยังเรียงสวยสภาพเดิมนะคะเม็ดอาร์คไม่มี จุดใดจุดหนึ่งหายไปนะคะยังคงสภาพเดิมจากโรงงานนะคะพี่ รถสีบรอนเงินนะคะรถสีบรอนเงินนะสภาพดีเลยนี่คือเข้าใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวเอมมี่เก็บงานให้ปรับสภาพให้ทำสปาให้หมดเลยค่ะพี่ นะคะหลังคานี่หลังคานะคะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะสีไม่ล่อนไม่ถลอกนะคะ ล้อแม็กขอบ18ยางยี่ห้อเดียวกันรุ่นและปีผลิตเดียวกันทั้ง4เส้นนะพี่นะ นี่เลย นะคะสำหรับคันนี้นะคะราคา 659,000 บาท 659,000 บาทค่ะพี่เข้ามาใหม่วันนี้นะคะรถมือเดียวไม่ 80,000 กิโลนะไม่ 80,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 ใครสนใจรีบเลยค่ะไปเดี๋ยวมี่พาดูห้องเครื่องกันค่ะพี่ ตอนนี้นะคะมี่พาดูห้องเครื่องกันนะคะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3.0 นะคะ 3.0 ดีเซลนะคะเครื่องยนต์ DDI ของทาง Isuzu นะคะแรงม้าให้ไปถึง 190 แรงม้านะพี่นะเครื่องยนต์สภาพเดิมโรงงานนะคะเครื่องยนต์ไม่เคยแกะไม่เคยผ่าไม่เคยตัดไม่เคยแต่งนะพี่นะเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่ไม่มีสั่นไม่มีไอนะคะ นี่นิ่งๆเลยค่ะนะคะเครื่องยนต์นิ่งๆเลยพี่ ตัวโครงสร้างนะคะน็อตฝากระโปรงให้ดูกันนะน็อตฝากระโปรงตรงนี้นะคะน็อตไม่มีขยับตัวฝากระโปรงของเดิมโรงงานแน่นอน 100% นะคะ นะแล้วก็ตัวคานข้างพี่ดูเลยนะคะไม่มีขยับเลยนะตัวคาน สภาพเดิมแน่นอนค่ะพี่ตัวไฟหน้าชุดเดิมโรงงานนะคะ นี่ ดูตัวคานกันหน่อยค่ะพี่ คานเดิมๆเลยค่ะพี่คานหน้าเดิมๆนะพวกน็อตรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะ รอยมาร์กรอยแต้มสีจากทางโรงงานยังอยู่ที่เดิมนะคะแผ่นเพจ นี่เลยแผ่นเพจนะคะ659,000 บาท นะนี่น็อตฝากระโปรงอีกข้างหนึ่งพี่ดูนะน็อตไม่มีขยับสภาพกริบๆเลยคันนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะตามหาสนใจอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะคะคันนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ ฝากระโปรงนะคะนี่สภาพเข้าใหม่ค่ะนะคะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ทำสปายังไม่ได้ปรับสภาพเดี๋ยวเราเก็บงานทำปรับสปาให้หมดเลยค่ะพี่รับประกันคันนี้สวยงามแน่นอนค่ะลูกค้าได้ไปนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของรถ Isuzu Mu X นะคะ 3.0 ขับ 2 ปี 2016.17 ไมล์ 80,000 กิโลคันนี้นะคะติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะพี่ 0967252736 ค่ะด้านล่างใต้คลิปนะคะมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ให้ชัดเจน add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะเข้ามาลองขับลองชมรถตัวจริงได้เลยที่บริษัทเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดสำหรับท่านใดสนใจอยากจองล็อกรถไว้นะคะมาได้เลยพี่โอนได้เลยเข้าบัญชีบริษัทเพชรยนต์เอกสารครบอนุมัติรับรถได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะทั่วประเทศเลยนะพี่นะ เซ็นถึงที่ด้วยค่ะพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนะคะติดต่อที่เบอร์ 0967252736 นะคะพี่อย่าลืมเลยนะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่มาไวไปไวแน่นอนนะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่รีวิวให้ดูอีกติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ